ครับพี่น้องเจอกันอีกกับคลิปครับ กับทีมงานเป็นอย่างบุญพาณิชย์ครับ โอ้ ไม่ได้มา2 วันครับ ดูครับพี่น้อง บ่อดินของเราวันนั้นครับ เป็นยังไงบ้างในวันนี้ครับ ดูครับ ฝังรถลงไปครับ ชั้นแรกเสร็จไปแล้วครับ ประมาณ3 เมตร เนี่ยครับ ตรงรถอยู่นี่กับ เบิร์มตัวนี้ประมาณ3 เมตร 50ครับ ดูครับฝังรถลงไปแล้วครับ วันนี้มีรถสี่คันครับ อยู่โน่นสองครับ ดูครับ ดูการขึ้นบ่อของไอ้เจ้าหลงครับ ขี่หลังเสือเลยครับเสียริ้ว สุดจัดประหลัดบอกครับ บ่อดินของเราครับ เที่ยวแรกของวันนี้ครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตวางครับ ครับตอนนี้กำลัง เอา ออกจากเขตแดนครับ พอดี ตรงที่ขุดสระมันติดเขตแดนกันครับ ก็เลยรื้อออก ให้เห็นแนวเขตครับ ตรงนี้เป็นสระเก่านะครับ แต่ว่า เรารีโนเวทให้ใหม่เลยครับ แต่ก่อนพื้นสระ กับพื้นนาตรงที่รถจอดนะครับ มันเท่ากันนะครับพี่น้อง แต่ตอนนี้เราลงประมาณ3.50 เมตรครับนี่ อยู่ประมาณ3.50 เมตรครับ จากเบิร์มตัวนี้ครับลงไปหารถจอดเลยครับ ประมาณ3 เมตรกว่า แล้วจะเอาลงไปอีกครับ จะเอาลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ จะเก็บลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้ได้น้ำเยอะที่สุดครับ แล้วก็ตรงที่รถยืนตรงนั้นก็จะทำการลอกทั้งหมดครับ ลอกลงครับให้เป็นนาครับ ลอกออกครับเนี่ย ก็ ดินเยอะอยู่ครับ ตอนนี้ก็ถมที่แปลง ไร่สามงานก็กำลังจะจบแล้วครับ แล้วก็มีอีกแปลงหนึ่ง ก็จะไปเก็บงานอีกแปลงหนึ่งครับ แล้วก็มีแปลงใหม่มาอีกครับ ของท่านนายกครับ เสริมขึ้น ประมาณ50 เซนครับ เสริมที่เก่าครับที่เก่าถมไว้แล้วครับ เอางานต่อครับ เอา เจอดีทูแล้วครับ งานต่อ ดินแข็งนะครับแถวนี้ เป็นดินเหนียวครับ เป็นดินตับม้าครับ ปนผสมกับหินครับดูครับดูครับ จนท้ายยกครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรต้านทานเขาอยู่ครับ ปีหน้าน้ำไม่มีแห้งแน่นอนครับตรงนี้ รับรองครับ ถ้าลึกขนาดนี้ไม่มีแห้งครับน้ำ ดันครับต้นใหญ่ครับ โอ้ ดินแข็งมากครับตัวนี้ ดันไม่ลงครับเดี๋ยวดันมันก็จะหักครับ ถ้ามันหักแล้วมันขุดต่อยากครับเพราะฉะนั้นต้องดันให้ ลงทั้งต้นทั้งรากครับ โอ้สุดจัดครับสุดจัด เนี่ยครับมันจะง่ายครับพี่น้อง เพราะว่าเราไม่ต้องไปขุดต่อครับถ้าขุดต่อหรือรถใช้กำลังเยอะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อปุ้งกีฉีกครับ รถ นี่แหละครับเหตุจูงใจที่เลือกใช้แคทครับ แถวบ้าน ภาคอีสาน บ้านผมมัน ดินค่อนข้างแข็งครับพื้นที่มันติดภูเขาครับ มีทั้งที่ลุ่มที่ดอน แล้วก็ภูเขาครับ มีครบทั้ง3อย่างครับ อยู่ในตำบลเดียวกันนะครับมีทั้งภูเขา มีทั้ง พื้นที่นาทาม คือหมายถึงนาทามคือ พื้นที่ลุ่มนะครับ พื้นที่น้ำท่วมนะครับ พื้นที่ทามก็จะเป็นดินพวกดินเหนียวเหมือนกันนี่แหละครับ ดินเหนียวดินแข็งนะครับแล้วก็มีทั้ง พื้นที่ดินทรายดินดอน พื้นที่โคกครับมีหมดครับ ในตำบลนี้ มีทั้ง โนนลูกรังแม่ลังมีครบครับ เวลาสู้กับหินแม่ลัง กำลังมันได้ครับ ดินแข็งๆเลยเขากำลังเขาได้ครับ แคทนี่ แต่ถ้า ว่าความเร็วเนี่ย สู้ก็คงสู้ค่ายอื่นไม่ได้ครับ แต่ว่าทำงานก็ไปเรื่อยๆครับ ตกมาปีนี้ก็10 ล้อหายากเลยครับ หา10 ล้อวิ่งงานยากครับตกมาปีนี้ เพราะว่ารถทีมงานเราก็ติด วิ่งมันด้วยครับเพราะว่าเรามีลานมัน รับซื้อมันสดครับ ก็รถเรามีจำกัดครับ ทั้งวิ่งดินทั้งวิ่งมันครับ เอา ว่ากันไปแล้วพี่น้อง รถร่วมก็น้อยครับปีนี้ ช่วงนี้ เหมือนรถจะขาดนะครับช่วงนี้ เป็นน่าจะเป็นทุกที่แหละครับถ้า เพราะว่า อ้อยก็ออกครับ วิ่งอ้อยวิ่งอะไรเขา ถ้ารถเขามีพ่วงมีอะไรเขาก็ไปวิ่งอ้อยครับ เพราะว่าอ้อยมันก็ได้ รถไม่ได้วิ่งมากครับ วิ่งไปแถวบ้านผมก็วิ่งกันแค่ 30 กิโลครับ ห่างจากโรงงาน 30 กิโลครับ เที่ยวหนึ่งก็ 7-8 พันนะครับ ค่าวิ่งเขาน่าจะตันละ 100 หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจครับ ตันละ 100 150 นี่แหละครับ ถ้าตันละ 150 เขาก็ใส่ไปประมาณ 40 ก็ 15 4 เป็น 60 6,000 แล้วครับ หมดน้ำมัน 1,000 เดียวครับ เขาก็เหลือแล้วครับ ตอนนี้โรงงานอ้อยก็ไม่ได้รอคิวนะครับ เพราะว่าผลผลิตมันไม่เหมือนแต่ก่อนครับ แต่ก่อนโรงงานเปิดใหม่ๆ ต้องนอน 3 คืน 4 คืนครับ แต่ตอนนี้ไปได้เทเลยครับ ไม่ได้รอครับ เพราะว่าโรงงานก็ขยายฐานการผลิตครับ ขยายดัมขยายอะไรออกครับ แต่ก่อนมีดัมอยู่สี่ดัมครับ ตอนนี้มีเจ็ดแปดดัมแล้วครับ ขยายโรงงานผลิตก็ขยายขึ้นครับ นี่แหละครับ เหตุจูงใจปัจจัยหลักครับ ทำให้รถที่มาวิ่งดินเนี่ยมันน้อยครับ หน้านี้ก็เลยจะไม่ค่อยมีรถร่วมครับ ก็อาศัยรถตัวเองวิ่งครับ สามคันสี่คันนี่แหละครับ วิ่งกันไปนะพี่น้อง บ่นกันไปครับ ยังไม่ได้ตักสักเที่ยวครับ เสี่ยหลิวคาแต่ล้มต้นไม้อยู่ เอา แล้วก็ดูการล้มต้นไม้กันนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ ก่อนเลยพี่น้อง นานๆ จะได้ถ่ายทีครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้มาหน้างานครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆ กับงานลานมันครับ ลานรับซื้อพืชผล เอา คุยกันไปกันมาจะ 15 นาทีแล้วพี่น้อง ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ทำด้วยใจครับ ไม่มีสปอนเซอร์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ รับชมในคลิปต่อไปครับ ตักใส่ดัมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ